มุมไหนก็เป๊ะ เปิดเคล็ดลับปั้นหุ่นปัง ฉบับเบลล่า ราณี เริ่มที่การดูแลรูปร่างกันก่อน สาวเบลล่าเขารูปร่างดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเผลอกินเยอะไปบ้าง ช่วงว่างจากงาน การลดน้ำหนักหรือฟิตหุ่นที่ได้ผลดีที่เธอทำเป็นประจำคือการเล่นคาร์ดิโอ เพื่อเน้นการเผาผลาญไขมันออกก่อน นอกจากนี้สาวเบลล่าก็เล่นโยคะเพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อคลายอาการเกร็งของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ แถมท่าโยคะบางท่าก็สามารถลดสัดส่วนเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเข้ารูปได้เช่นกัน การเล่นโยคะยังช่วยเสริมบุคลิกอีกด้วย หลังตรง ไหล่ไม่ห่อ บ่าไม่งุ้ม ก็เพราะร่างกายยืดหยุ่นดีนั่นเอง การออกกำลังกายอีกแบบที่สาวเบลล่าเล่นประจำก็คือ พิลาทิส เพราะการออกกำลังกายแบบนี้เป็นการลดแรงกระแทก และช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ทำให้ทุกส่วนแข็งแรงไปพร้อมๆกัน ดูสิว่ากล้ามเนื้อเธอกระชับมากขนาดไหน ส่วนเรื่องอาหารการกินสาวเบลล่าบอกว่าเธอเน้นคุมแป้ง เน้นกินข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่แทนข้าวขาว และลดน้ำตาล เครื่องดื่มก็จะเน้นเป็นเครื่องดื่มไม่ใส่น้ำตาล แทนอาหารอย่างพอดี ทานให้ครบห้าหมู่ และหลีกเลี่ยงของทอด เธอไม่ได้อดอาหารจนทำให้ร่างกายพัง ผิวพรรณสวยใสแบบนี้เบลล่าก็มีตัวช่วยแน่นอน ยิ่งต้องถ่ายละครกลางแดด หรือเจอแสงไฟในกองถ่าย จึงต้องทาครีมกันแดดและดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อให้ผิวชุ่มชื้น และป้องกันรังสีจากแสงแดด นอกจากนี้เธอก็ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เหมาะกับตัวเอง และมีแวะไปสถานเสริมความงามบ้าง สำหรับปัญหาที่ต้องแก้เร่งด่วน